อ้าย หิวข้าว เลิกงานมาก็หิวข้าวค่ะ หิวข้าวคักคัก ก็เลยแวะซื้อข้าวผัดอยู่อำเภอไชยวาน ข้าวผัดหมู บ่ค่อยมักเป็นกินทะเล ก็เลยสั่งข้าวผัดหมู แล้วก็มีน้ำซุปด้วย ตอนแรกว่าสิไลฟ์สดก็เลยสิบ่ไลฟ์ดอกค่ะ เพราะว่าหิวแฮง สิบ่มีเวลาเบิ่งคอมเมนต์เพื่อนๆ ที่เข้ามา เว้าปานคนเข้ามาในอันไลฟ์เพิ่นหลายหวา สองสามคน บางมื้อก็บ่มี หิวแฮง บ่ทันได้ใส่พริกน้ำปลาดอก ซิมเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจั่งใด โอเคอยู่ บ่ต้องใส่พริกน้ำปลาหรอก ใส่มันสิเค็ม ถ้าสิมาหาเฮ็ดกินเองก็ โอ้ ส่วนสิได้กินจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่ามันหิวมาแล้ว หิวตั้งแต่ออกจากหม่องเฮ็ดงานมาแล้ว เคยเป็นบ่ หิวยามมื้อแลงจั่งซี้นะ ก็สิคือเด็กน้อยนักเรียนหิวข้าวยามเลิกโรงเรียนเนาะ
기대만 다 끝나버렸어.
งานก็บ่ได้หนักได้หนาหยังดอก มันทั้งเป็นล้าๆ เมื่อยๆ อยากเอนหลัง อายุหลายมาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะเนาะ นั่งหมดมื้อจั่งซี้เนาะ นั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ หมดมื้อ อิ่ม กินบ่หมด เหลืออยู่นิดนึง ก็สิเทลงหลังบ้านนี่ล่ะ หลังบ้านทั้งไก่ ทั้งหมา ทั้งแมวมาถ่ากินอยู่นี่เต็ม เวลาอาหารเหลือก็สิเทลงนี่ล่ะ เลี้ยงแมว เลี้ยงหมา เลี้ยงไก่ไป ย่อยสลายได้เอง ถ้าเขาบ่มากินก็ได้ว่า ถ้าหมา ถ้าไก่ ถ้าแมวบ่มากิน เสร็จเรียบร้อย ผ่านไปกับเย็นวันนี้ กินง่ายเนาะ ข้าวผัดวันนี้แหม ข้าวผัดกับผัดกะเพรานี่เขาว่ามันเป็นเมนูสิ้นคิดเด้ แล้วมื้อนี้ก็สิ้นคิดอีหลี ปกติน่ะสิมักซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือว่าพวกหยังที่เป็นเส้นๆ มา แต่ว่ามื้อนี้น่ะ หว่างเที่ยงน่ะกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว ก็เลยบ่ได้อยากกินเป็นเส้นๆ อีก ก็เลยอยากกินข้าวกินหยังที่มันอยู่ท้อง มื้อวานกินสปาเกตตีแล้วมันบ่อยู่ท้อง เดิกมาเลยลุกมาหาแนวกิน มื้อนี้ก็เลยกินข้าวดีกว่า แน่กินข้าวเสร็จก็สิมืดพอดี ทันได้ไปหดน้ำต้นไม้อิหยังอยู่ โอ้ เนาะ ไปค่ะ บ่แล้วก็สิไปหาหดน้ำต้นมงต้นไม้รอบๆ บ้านก่อน
점점 더